สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูเลขเด่นล่างนะครับผม เราจะมาดูเลขเด่นล่างว่าในงวดนี้นะครับผมจะได้ตัวไหนนะครับ เราก็จะมาดูในสูตรที่ 2นี้นะครับสูตรที่2ก็คือสูตรนี้ปักหลักแล้วก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้เราก็ ทำออกมาแล้วนะครับผม ทำออกมาแล้ว นะเราจะมาย้อนดูประมาณสัก 4-5 งวดนะครับ นี่นะครับตามสูตรก็นี่เลยนะครับตามสูตรทำออกมาแล้วนะครับเลข4ตัวนะครับ ได้7นะครับหลัก10อย่างเดียวนะครับผมหลัก10อย่างเดียว7 0 3 5 7เข้าหลัก10นะครับ6 9 2 4เลข6เข้าหลัก10นะครับ7 4 7 0 2นะครับเลข2เข้าหลัก10นะครับ1 4 7 9เลข7เข้าหลัก10นะครับ3 6 9 1เลข7เข้าหลัก10ในงวด ที่ผ่านมาคืองวดวันที่16กันยายนนี้นะครับ สำหรับงวดวันที่1ตุลาคมนี้ทำออกมาแล้วนะครับ6924นะครับ6924อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเราเอามาเทียบชนนะครับก็คือสูตรนี้นะครับผม สูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดแต่ว่างวดที่ผ่านมานั้นเขาไปเข้าหลักหน่วยนะครับหลุดหลัก10ไปนะครับแต่งวดนี้ได้1 2 3 4ก็มาชนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็มาจับชนก็เป็น6924นี้ก็ ชนไปที่2กับ4นะครับ ชนไปที่2กับ4แล้วก็อันนี้เราจะจับให้เป็นหลัก10นะครับแต่ตัวนี้ปักหลัก10นะครับยังไม่หลุดนะครับ6924นะครับผม แล้วสำหรับ เลขเด่นอีกตัวหนึ่ง ก็คือเลขเด่นตัวนี้นะครับ เลขเด่นตัวนี้คือเด่น ชนตัวเดียวนะครับแต่ว่าเขาไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่าชนแล้วมานะครับ แต่ว่ามาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบและก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เราก็เลยจะให้เขาเข้าไปอยู่ในหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างตัวนี้จะจับไปหลักหน่วยล่างแล้วก็หน่วยบนด้วยนะครับเพราะว่าเขาไปได้ทุกหลักนะครับแล้วก็บนล่างก็ไปได้ด้วยแต่มาแน่นอนนะครับนิสัยของเขามาแต่ว่าจะไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมเราก็จะให้ไปเป็นหลักหน่วยนะครับ แล้วก็คืออีกสูตรหนึ่งนะครับผม อีกสูตรหนึ่งก็คือ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็คือเด่นล่างนะครับสูตรที่2นี้ไปได้ทั้ง10ทั้งหน่วยเหมือนกันแต่ว่ามาล่างนะครับผมก็เข้ามาหลายงวดแล้วยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดเลยหลายงวดแล้วนะครับ งวด ที่ผ่านมาก็คืองวด 16 กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ได้ไปที่เลข 9 นะครับ เลข 9 ก็เข้าไปที่หลัก 10 นะครับ แต่สูตรนี้เขาจะมีสูตรชนของเขาส่วนตัวคือสูตรนี้นะครับ สูตรชนนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมานั้นไม่ชนนะครับ ไม่ชนเราก็เลยไม่จับออกมานะครับ แต่มาเริ่มชนนะครับ มาเริ่มชนงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานี้งวด 16 กันยานี้นะครับ แล้วงวด 1 ตุลานี้เราก็เอาสูตรชนมาใส่แล้วก็ชนไปที่เลข 0 นะครับ เลข 0 กับเลข 1 นี้เราจะให้ไปเป็นหลักหน่วยนะครับ จะให้ไปเป็นหลักหน่วย แล้วทีนี้หลัก 10 เราก็จะให้ไปที่นะครับ จะให้ไปที่สูตรนี้เลยนะครับผม จะให้ไปที่สูตรนี้เลยนะครับ 6 9 2 4 นะครับ 6 9 2 4 นะครับ 6 9 2 4 แล้วก็สูตรนี้ก็จับเอาตัวชนเลยนะครับ ตัวชนตัวนี้ก็เอาตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ เอาตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับผม เอาตัวนี้เป็นหลักเลย 6 9 2 4 นะครับผม ถ้าเรามาจับคู่เราจะได้ 6 9 2 4 แล้วก็หน่วยก็ 0 กับ 1 นะครับผม เราจะมาจับคู่กันเลยนะครับ เรามาจับคู่กันเลย จับคู่เด่นล่างนะครับผม จับคู่เด่นล่างนะครับ งวดวันที่ 1 นะครับ อ้าวปากกาไม่ออก 1 ตุลาคม 64 นะครับ หลัก 10 หลัก 10 ได้ 6924 นะครับ 6924 นะครับผม ส่วนหลักหน่วยของเรานะครับ อ้าวมัวแล้วมัวแล้วมัวแล้วนะครับผม เวลามือเราไปบังมันก็จะมัวมัวนะครับ เราจะขยับลงมาอีกนิดนึงนะครับผม ส่วนหลักหน่วยเราก็จะเอาไปที่ 0 กับ 1 นะครับ พอจับคู่แล้วมันก็จะเป็น 6 0 6 1 นะครับ 9 0 9 1 2 0 2 1 4 0 4 1 นะครับผม ก็จะได้ 8 คู่นะครับสำหรับล่างนะครับผม สำหรับล่างงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับผมจะได้ 8 คู่นะครับ จะได้8คู่ นะครับ อันนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็น มันก็จะ ปักหลัก10แล้วนะครับ4ตัวนี้ปักหลัก10แล้วนะครับ2ตัวนี้ต้องไปหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับผมต้องไปหลักหน่วยอย่างเดียว8คู่นี้นะครับสำหรับเลขล่างงวด วันที่1ตุลาคมนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับ8คู่ นะครับงวดที่ผ่านมานั้นก็35นะครับ35นั้นก็เป็นเลข ล่างนะครับเป็นเลขล่าง แต่ว่ามันไปออกบน แต่คนซื้อก็ฉลาดหน่อยนะครับซื้อ34 35แล้วก็4151นะครับ เลขก็ไม่เยอะคู่นะครับรวมทั้งหมดก็เป็นเลข8คู่ซื้อทั้งหมด8คู่บนล่างนะครับ ก็ถูกไปที่35นะครับผมในงวดที่ผ่านมานี้งวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเราก็ จะ ให้เพื่อนๆนะครับ ตัวเด่นนี้ก็จะมีมันก็ชนอยู่2กับ4นะครับเพราะว่าอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะครับผม เราก็จะเห็นว่าเลขมันจะชนกันอยู่ที่เลข2กับเลข4นะครับ2ตัวนี้เอาวงให้นะครับ เลข2กับเลข4นะครับจะชนกันอยู่ที่2กับ4เราก็จะให้ไปที่20 21 40 41นะครับผม เราก็จะให้ไป4คู่นี้ สำหรับเลขล่างนะครับงวดวันที่1ตุลาคมนี้นะครับ สูตรของเราก็มันก็ยังแน่นๆอยู่นะครับยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด นะครับงวดนี้ก็คิดว่าจะมาอีกใน4ตัวนี้จะมาหลัก10นะครับผม ต้องมีหลัก10 6 9 2 4นี่หลัก10มานะครับยังไม่หลุดนะครับกำลังเข้าดีนะครับเพราะว่า สูตรกำลังเดินนะครับผมสูตรกำลังเดินนะครับ อันนี้ก็ จะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ นะครับผมเอาถ้าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ